ยินดีต้อนรับสู่ช่องโปเนียวอ่ำมังงะ BL เอาละค่ะทุกคนมาต่อตอนที่ 46-50 กันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
นี่ระวังหน่อยสิอะเป็นอะไรหรือเปล่า ขอโทษนะ ฉันอุตส่าห์ตามนายมาแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถึงจะเย็นแต่ก็ทนหน่อยนะ เดี๋ยวทำให้มันหายร้อนแล้วไปหาหมอกัน
จะระวังอะไรขนาดนั้นล่ะครับ ก็แค่มือเอง
ฉันกลัวว่านายจะแตกสลายน่ะ
ฮะผมแตกสลายไปนานแล้วครับ ทั้งแตกสลายทั้งพังทลาย เรามองว่าน้ำใจของนายท่านเป็นน้ำใจอีกต่อไปไม่ได้ และอึดอัดกับคำขอโทษของนายท่านด้วย ผมไปก่อนนะครับ แต่ใครจะรู้พอเกิดใหม่ชาติหน้าเราอาจจะสมประกอบกว่านี้ และเข้าถึงความจริงใจและความรู้สึกของนายท่านจริงๆก็ได้ แต่ยังไงก็ไม่ใช่ชาตินี้แน่ๆ คุณป้าผมมาแล้วค่ะอะป้า
ที่นี่โรงพยาบาลนะ ถึงผ่าตัดและกินยาก็ไม่หายหรอก ถ้าผ่าตัดไปคนไข้อาจเสียชีวิตได้ครับ อาจจะไปเลยโดยที่ไม่ได้ล่ำลาก่อนก็ได้ นี่เป็นเรื่องที่คนไข้ต้องเลือกเองครับ หัวใจของป้ากนกนิมอ่อนแอมากตั้งแต่มาโรงพยาบาลครั้งแรกแล้ว แต่ป้ากนกนิมเป็นคนขอฉันไว้ว่าอย่าบอกให้นายรู้ ฉันไม่ผ่าตัดหรอกนะ
ทำไมไม่ผ่าล่ะครับ
มันแพง
นายท่านจะเป็นคนจ่ายเงินให้ไงครับ
จะให้ฉันผ่าตัดด้วยเงินที่แลกมากับเลือดและน้ำตาของนายหรือไง อย่าพูดจาเหลวไหลนะ อาจีน ถ้าผ่าตัดครั้งเดียวและหายเป็นปลิดทิ้ง ฉันก็จะผ่าอยู่หรอก แต่หมอบอกว่าอะไรนะ ผ่าอยู่อาจจะตายได้นี่นา อาจีน นายอยากให้ฉันตายไปทั้งแบบนั้นงั้นเหรอ เฮ้ย ถ้าไม่อยากให้ก็พอเถอะ อาจีน เดี๋ยวพอนายออกโรงพยาบาลได้แล้ว พวกเราค่อยออกไปด้วยกันนะ
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะครับ ออกโรงพยาบาลแล้วจะไปไหน
ก็ ไปไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น กรุงโซลมีแต่บ้านเต็มไปหมดนี่ กลับมาบ้านฉันก็ได้ ฉันจะหาห้องว่างให้ห้องนึงนะ แล้วนายก็อยู่กับป้าด้วยกันที่นั่น ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินและค่ายาด้วย เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ทุกอย่าง บ้าไปแล้วเหรอ ใครเขาบอกว่าอยากจะกลับไปอยู่บ้านหลังนั้นกันฮะ คุณป้า อาจีนไม่ได้นะ
เฮ้ย ผมขาพิการนะ ผมคิดว่าตัวเองหาเลี้ยงป้าครบ3มื้อไม่ไหวหรอก แล้วก็ไม่อยากเห็นป้าต้องใช้ชีวิตกินแต่ข้าวต้ม อยู่ในห้องหนาวเหน็บหนาวด้วย
เดี๋ยวฉันหาเลี้ยงนายเอง แขนขาฉันก็ยังปกติดีนี่นา
ผมไม่อยากให้ป้าทำงานด้วย
ถ้าจู่ๆพลาดสลบไปล่ะ หรือป่วยขึ้นมาอีก จะให้ผมแบกป้าขึ้นหลังวิ่งไปโรงพยาบาลทั้งที่ขาเป็นแบบนี้เนี่ยนะ เฮ้ย หรือคิดว่ายังไงก็ตายอยู่แล้ว ให้ผมมองดูป้าทรมานอยู่ข้างๆ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะพวกเราไปอยู่ด้วยกันสองคนเถอะ ฉันไม่อยากให้นายอยู่ที่บ้านหลังนั้น
งั้นป้าก็อย่าป่วยสิ ป้าก็ต้องแข็งแรงจนกว่าผมจะขาวหมดหัวสิครับ มันเป็นเพราะป้านี่นะ ทำไมต้องบังคับให้ผมเลือกอะไรแบบนี้ด้วย ทำไมต้องให้ผมร้องไห้อีก ทำไมจะทิ้งผมไว้คนเดียวอีกแล้วเหรอครับ ไม่ใช่ เมื่อกี้ผมโกหกนะป้าฮะผมขอโทษมันไม่ใช่แบบนั้น ป้าไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้น ทุกอย่างเป็นความผิดของผมเองฮะผมเป็นคนทำเองทั้งหมดฮะผมขอโทษ ผมแค่กลัวน่ะ ป้าอย่าตายเลยนะคะ บึ้นดึน ชึบชึบ ไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้ ทุกคนที่อยู่ในบ้านนี้ไม่เกี่ยงเวลาในขอให้ช่วยอะไรหรอก ถ้าต้องการอะไรก็บอกเขาไปเลยเข้าใจไหม ครับ แล้วก็นายเองก็รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน คงไม่ต้องอธิบายอะไรเป็นพิเศษหรอกนะ ไม่มีอะไรสงสัยใช่ไหม ครับ ไม่มีครับ อ๋อ ต้องกินข้าวกลางวันด้วยใช่ไหม แต่ถ้าให้ไปกินข้างนอกคงลำบาก งั้นเดี๋ยวจะบอกให้เขายกสำรับเข้ามาในห้องก็แล้วกัน ขอบคุณครับ เฮ้ยแหมคนกันเองจะมาขอบคุณอะไรกัน พักผ่อนซะนะอาจีน ครับ ต้องรอฟังข่าวคราวของเขาอย่างร้อนรุ่มกลุ้มใจแน่เลย จุบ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 ลูกพี่อะเอ๊ะ อาจินล่ะ เขาเข้าห้องไปแล้วครับ ลูกพี่กลัว เขาจะเจอคนร้ายระหว่างที่เดินทางกลับห้องจากสวนหน้าบ้านหรอครับ เข้าห้องไปแล้วหรอ นั่นมันหมายความว่ายังไง พูดมาให้ละเอียดหน่อยสิ เฮ้ย หมายถึงอารมณ์เขาดูเป็นยังไงล่ะ ดูหงุดหงิดโคตรๆเลยครับ ก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละนะ โอ้ย ทำไมลูกพี่ดูอารมณ์ดีล่ะครับ ฉันมีความสุขที่อาจินอยู่ที่บ้านน่ะ รู้ดีว่าไม่ควรมีความสุข แต่มันห้ามใจไม่ได้จริงๆ ชอบอาจินขนาดนั้นเลยเหรอครับ พอมาคิดดูแล้ว ตอนที่ฉันเข้าใจเขาผิด ฉันก็ยังชอบเขาเหมือนกัน เรื่องที่ฉันคิดว่า ถ้าฉันไม่อยู่บ้าน เขาจะทำเรื่องงี่เง่าหรือเปล่า ถ้าเขาหนีไปฉันจะทำยังไง ฮะ ตอนแรกฉันนึกว่าเป็นเพราะความกังวลแต่ที่ไหนได้ ฉันแค่คิดถึงเขาน่ะ ตอนนั้นฉันน่าจะยกโทษให้เขาไปซะ ถ้าฉันทำแบบนั้นอาจินก็คงไม่อยากตาย ทำไมนายท่านถึงไม่ใช้เตียงหรอครับ ฉันเกิดมาอย่างคนธรรมดาติดดินน่ะ ถ้านอนบนเตียงจะนอนไม่ค่อยหลับน่ะ <laughs> อยู่บ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้คนธรรมดาติดดินอะไรกัน <laughs> คนชั้นสูงตั้งหากละครับ ไม่ว่าเมื่อก่อนนายท่านจะเคยอยู่มายังไง แต่ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ในที่ที่ควรอยู่แล้วล่ะครับ เอ้ย นอนพื้นดีกว่า ไม่หรอก เสียงมันไวกว่าฝีเท้านายท่าน ตึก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  ตึกตักตึกตัก อ่ะอาจีน อาจีน ฮะ ฮะ <coughs> ป้าจะไม่ยอมพูดกับผมเหรอครับ จะเกลียดผมไปตลอดเลยหรือไง งั้นก็แล้วแต่เลย ยังไงผมก็จะชอบป้าต่อไปครับย่ำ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  แกรกแกรก ฮึอึดอัดจัง บึ้น เอ๊ะ อ้า อ่ะนี่มัน ฮะบ้าบออะไรเนี่ย ออกไปจากที่นี่กันตอนนี้ยังไม่สาย อะ ผมไม่ไป ผมชอบที่นี่ เตียงก็มีพื้นก็อุ่น ไม่มีแค่นั้น ทำไมจะอยู่ไม่ได้ พวกเราเคยใช้ชีวิตหรูหราแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ป้า ที่ผ่านมาผมเจ็บหนักมามากเลยนะ แล้วก็ทั้งเศร้าทั้งกลัว จนต้องกรีดข้อมือตัวเอง ขอแค่อะไรชดเชยนิดหน่อย มันจะน่ารังเกียจอะไรขนาดนั้น อย่างน้อยตอนนี้ก็ขออยู่อย่างหรูหราหน่อยไม่ได้เหรอ ขอใช้ชีวิตสบาย ต่อจากนี้ไม่ได้หรือไงฮะ ผลาญเงินนายท่านแล้วนายรู้สึกดีเหรอ รู้สึกดีที่เหมือนได้หลอกและได้แก้แค้นเขาหรือไงหืม ก็ไม่นี่ ตอนกลางคืนนายก็ยังนอนไม่หลับ แล้วคนโง่ที่ร้องไห้ฮือๆอย่างนายจะยังอยู่ที่นี่อีกทำไมฮะ แล้วข้าวปลาน่ะ ก็แค่ใส่ปากเคี้ยวๆกลืน ทำไมต้องกินดีอยู่ดีหรูหราแบบนี้ด้วย ป้าฮะผมเกลียดป้าที่สุด ผมไม่เข้าใจป้าเลยฮะจากนี้ผมจะไม่คุยกับป้าแล้วเหมือนกัน เชอะ ป้าไม่รู้อะไรแท้ๆ ไม่รู้อะไรเลย ไม่คิดถึงจิตใจผมเลยสักนิด ป้าไม่เคยใช้ชีวิตแบบผมไง อะเอ๊ะ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังนะ แต่ ตั้งใจจะเอาของพวกนี้มาให้ นี่ที่จงโนมีร้านโดนัทเปิดใหม่แล้วรสชาติที่นายชอบ น่าจะชอบมากเลย เลยเอาขนมที่ เผือดมาให้นายด้วยน่ะ มันดีต่อร่างกายนะ อะ เอ๊ะ นายท่านไม่เปลี่ยนเลยสักนิดเลยนะ ทำไมถึงทำเหมือนมันง่ายขนาดนี้ล่ะครับ น่าสนุกอะไรขนาดนั้น
ฉันก็เครียดอยู่นะ เพราะมีแค่ไม่กี่อย่างที่ตัวเองจะทำได้โดยไม่ต้องโผล่หน้าให้นายเห็น มันเลยอาจจะดูเหมือนเรื่องง่ายๆ ขอโทษด้วยนะ ถ้าอยากระบายอารมณ์นายเตะมันทิ้งทุกวันเลยก็ได้ ฉันจะเอามาให้เช้ากลางวันเย็นนายเตะทิ้งให้หมดเลยก็ได้ ตึกตักตึกตัก เฮ้ยไม่ควรพูดประโยคสุดท้ายไปเลยหรือเปล่านะ แต่อย่างน้อยวันนี้ก็โชคดีที่ได้เจอหน้านาย ป้าครับ ถ้าป้าตาย ผมจัดงานศพแล้วหลังจากนั้นก็ตายตามดีไหม ผมไม่ได้ทรมานหรือหดหู่อะไรแบบนั้นนะครับ แค่รู้สึกว่าการมีชีวิตมันไม่ได้น่าสนุกเท่าไหร่แล้ว
อย่านั่งนิ่งเป็นหมาจมกองอึสิลุกไปล้างหน้าล้างตาได้แล้วนะ
ชึบ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองโดนผีสิงเลย ผีสิงน่ะถูกแล้ว ถ้าคิดหรือทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนแสดงว่าถูกผีเวรมาตามติด นายไม่ได้ผิดอะไรสักอย่างเลยนะ อย่าแพ้ให้กับวิญญาณชั้นต่ำแบบนั้นสิอาจีน
ทำไมล่ะครับ ผมต้องชนะด้วยเหรอ พวกผีเองก็คงเศร้า แล้วก็ต้องการอะไรสักอย่างเหมือนกันถึงได้ตามติดผมน่ะ ผมแบ่งพลังชีวิตให้หน่อยจะเป็นอะไรไป
ทำไมไม่กินยาที่ได้มาจากโรงพยาบาลล่ะ
ผมไม่เจ็บแล้วล่ะหายดีแล้ว
งั้นฉันก็จะไม่กินยาแล้วเหมือนกัน
<laughs> ผีก็คงตามติดป้าเหมือนกันสินะ กลิ้งกลิ้ง
ครับ ฉันกนกนิมเองนะคะ เกิดเรื่องอะไรกับอาจินหรอครับ เปล่าหรอกไม่ใช่อย่างนั้น แค่รู้สึกเหมือนอาจินอาจจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ หมายความว่ายังไงหรอครับ ช่วยอาจินของฉันด้วยเถิดนะคะ ทำอะไรก็ได้เพื่อช่วยชีวิตเขาไว้ที
วันนี้เงียบผิดปกติแฮะ ปกตินี้ เวลานี้ป้าต้องมาลากเราไปกินข้าวกลางวันแล้วสิ ตึกตึกอะเออหลบไปครับ
ทำไมนายไม่กินยา แล้วทำไมถึงไม่เปลี่ยนผ้าพันแผล ไปขอให้ใครเปลี่ยนให้ก็ได้ หรือถ้าไม่อยาก อย่างน้อยก็บอกมาฉันจะได้เรียกหมอ แผลแบบนี้ถ้าไม่ดูแลดีๆ มันแย่ลงได้ในพริบตาเลยนะ นายเองก็อ่อนแออยู่แล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องจริงๆก็ได้
บอกให้หลบไปไงครับ
อาจีน ขืนปล่อยไว้แบบนี้นายจะตายนะ
เหรอครับ แล้วทำไมถึงตามไม่ได้ล่ะครับ นายท่านไม่มีสิทธิ์ห้ามผมสักหน่อย
ใช่ ฉันไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น แต่ว่าอย่างที่นายรู้ ฉันสนเรื่องนั้นซะที่ไหน อาจีน ฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อให้นายยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะขังนายไว้ในห้อง มัดมือมัดเท้าไว้กับโซ่ตรวนนะ ถ้าทำแบบนั้นแล้วนายยังมีชีวิตอยู่ ฉันก็จะทำวนไปเรื่อยๆหลายร้อยครั้ง นายท่าน ดังนั้นถ้านายไม่อยากโดนก็มีชีวิตต่อไปซะ ใช้ชีวิตอย่างมุ่งมั่นแล้วมาแก้แค้นฉัน ทำให้ฉันเห็นว่านายอยู่ด้วยตัวเองได้ดี พิสูจน์ให้ฉันดูว่าต้องไม่มีฉันนายถึงจะเปล่งประกายได้มากกว่านี้ แล้วฉันจะยอมปล่อยนายไปแบบเศร้าๆเอง มีชีวิตอยู่เถิดนะอาจีน มีชีวิตต่อไป อย่าตายเลยฉันขอร้อง รอเดี๋ยว รอก่อนนะ ขอโทษที รอนานใช่ไหม เออสงสัยพยายามเลี่ยงไม่ให้เราเข้าไป ให้ตายสิคนบ้า ถ้าจะเป็นแบบนี้ก็อย่าทำแบบนั้นตั้งแต่แรกสิ
ฮึ
อ่ะ ถ้าไม่อยากก็ไม่ต้องดื่มนะ ฉันเอาไปให้มยองจินก็ได้ จะกินให้อร่อยนะครับลูกพี่ ตุกตักตุกตัก <laughs> อย่าให้มันโดนน้ำนะ ถึงจะยุ่งยากแต่ก็ระวังหน่อย ถ้าอาบน้ำลำบากก็ขอให้ป้ากนมนิมช่วย หรือจะบอกฉันก็ได้ เออทำไมนายต้องเจ็บตัวด้วย คนที่เจ็บควรจะเป็นฉันสิ ทั้งความทรมาน ความโชคร้าย ความเศร้า ฉันจะรับมันไว้ทั้งหมดเองอาจีน ดังนั้นนายอย่าพาตัวเองไปอยู่จุดนั้นเลย นายไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ ฉันอยากให้นายมีชีวิตอยู่ต่อไป และลงโทษฉันเถิดนะ ไม่ว่าจะโทษอะไร ถ้านายสั่งมาฉันจะรับไว้ทั้งหมดเอง ขอแค่ให้นายมีชีวิตอยู่
เอาละค่ะทุกคนตอนที่ 46-50 ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องโปเนียวอ่านมังงะ BL ด้วยนะคะ วันนี้แอดขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ